ชั่วขาดไปก็ไม่ได้นะ
ก็คือจบเลยฮะ
ก็คือจบเลย ก็คือต้องเริ่มใหม่เลย
ต้องเริ่ม
พร้อมค่ะ เอ้ย
นี่ ยังไม่ทันเริ่มคุณแกล้งละ
เออ พร้อมนะคะ5 4 3 2ไป อุ้ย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 เร็ว มันเร็วเฮ้ย มันไปไว มันไปไวเฮ้ย เฮ้ย อ้ายถ่ายเลยพูดไม่ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย เฮ้เฮ้เฮฮะเฮฮะโฮเฮ เฮเฮฮะ ฮะฮะฮะ ฮูฮะฮิโฮโฮโฮเฮเฮเฮ พี่เพิร์ธชนะไปค่ะ
เอาไปเลย ชนะไปเลย
ไม่ต้องเล่นแบบนี้ ไม่ต้องเล่นให้พี่เพิร์ธชนะไปเลย
นะ
จริงๆอะผมอยากจะบอกว่าผมกลัวมือน้องเจ็บตอนน้องหมุน
จ้ะ
อ๋อ
ไงผมก็เลย
ค่ะ
อ่า
ชนะแต่พี่ชนะให้
เออหักมือขวา ใช่
นะคะอ่ะโอเค เกมอุ่นเครื่องนี้นะคะ พี่เพิร์ธชนะไปค่ะ
เย้
จากพี่อนุญาตเก็บโต๊ะเลยมาเก็บโต๊ะเลยนะคะเก็บโต๊ะอ่ะหนูลงข้างล่างนิดนึงค่ะพบปะท่านผู้บริหารนิดนึงด้านล่าง
ครับ ได้ครับ